สวัสดีค่ะ มื้อนี้วันเกิดน้องน้ำมนต์ น้ำมนต์ใส่บาตรอยู่หน้าบ้านสวนศรีรัตนะ ครบ 10 ปีพอดีวันนี้ อาจารย์ให้พรในติล่ะ ให้พรหลานหน่อยในติล่ะ
ใจเย็นเด้อ ปลอดภัยโควิด
อุ้ย ติแม่นเว้าหน่อย
สิเมือมื้อใดนี่
ละ 15 พุ่นล่ะ
บอก เก็บบักม่วงให้เมือนำนะโคตร
กับบรรยากาศเช้าๆ ใส่บาตร เอาบุญนำกันเนาะจ้า อ่ะ ขอให้ลูกเป็นเด็กดี เป็นคนดีของสังคม สุขภาพร่างกายแข็งแรง ตั้งใจเฮ็ดคุณงามความดี เป็นเด็กที่กตัญญูกตเวทิตาต่อบุพการี และเพื่อนมนุษย์โลก เด้อ
จ้า สาธุ อ่ะแม่ ข้าวเหนียว